ครับ คราวนี้เราก็ยืนแยกเท้าแล้วก็ ขวาทับซ้ายนะครับจับมือคนด้านข้างนะครับค่อยๆโยกเราจะร่วมกันร้องเพลงสามัคคีชุมนุมนะครับด้วยความสมัครสมานสามัคคี นะเราจับมือเอาขวาทับซ้ายเนี่ยเหมือนเกลียวเชือกนะครับเหมือนเกลียว
ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย
พวกเรา มาชุมนุมต่างภูมิใจรักสมัคร สมาน รวมจิต จิตชื่นบานสลานเลิงอยู่ทุกผู้ทุกนาม อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวมาสสี ทุกสิ่งประสงค์จงใจ จะ สมได้โดยสามัคคี คิด ประสงค์ มี รวมใจ